ว่าด้วยสิ่งของเป็นที่รักสองจำพวก คำว่าไม่ทำสัตว์สังขารไหนให้เป็นที่รัก และไม่ทำสัตว์สังขารไหนไม่ให้เป็นที่รักอธิบายว่า คำว่าเป็นที่รัก ได้แก่สิ่งที่เป็นที่รักสองจำพวก คือหนึ่งสัตว์สองสังขาร สัตว์เหล่าไหนเป็นที่รัก สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เป็นผู้ปรารถนาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ปรารถนาแต่สิ่งที่เกื้อกูล ปรารถนาแต่สิ่งที่ผาสุก ปรารถนาแต่ความหลุดพ้นจากโยคะ คือมารดาบิดา พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว บุตรธิดา มิตร อมาตย์ ญาติ หรือผู้ร่วมสาโลหิตของผู้นั้น สัตว์เหล่านั้นชื่อว่าสิ่งเป็นที่รัก สังขารเหล่าไหนเป็นที่รัก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าชอบใจ สังขารเหล่านี้ชื่อว่าสิ่งเป็นที่รัก คำว่าไม่เป็นที่รักได้แก่ สิ่งไม่เป็นที่รักสองจำพวก คือหนึ่งสัตว์ สองสังขาร สัตว์เหล่าไหนไม่เป็นที่รัก สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เป็นผู้ปรารถนาแต่สิ่งที่มิใช่ประโยชน์ ปรารถนาแต่สิ่งที่ไม่เกื้อกูล ปรารถนาแต่ความไม่ผาสุก ไม่ปรารถนาความหลุดพ้นจากโยคะ ปรารถนาจะปรงชีวิตของผู้นั้น สัตว์เหล่านี้ชื่อว่าไม่เป็นที่รัก สังขารเหล่าไหนไม่เป็นที่รัก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันไม่น่าชอบใจ สังขารเหล่านี้ชื่อว่าไม่เป็นที่รัก คำว่าไม่ทำสัตว์สังขารไหนให้เป็นที่รัก และไม่ทำสัตว์สังขารไหนให้ไม่เป็นที่รัก อธิบายว่า ไม่ทำให้เป็นที่รักด้วยอำนาจราคะว่า สัตว์นี้เป็นที่รักของเรา สังขารเหล่านี้เป็นที่ชอบใจของเรา ไม่ทำให้ไม่เป็นที่รักด้วยอำนาจปฏิฆะ คือไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ให้บังเกิด ไม่ให้บังเกิดขึ้นว่า สัตว์นี้ไม่เป็นที่รักของเรา สังขารเหล่านี้ไม่เป็นที่ชอบใจของเรา รวมความว่า ไม่ทำสัตว์สังขารไหนให้เป็นที่รัก และไม่ทำสัตว์สังขารไหนไม่ให้เป็นที่รัก คำว่าในมุนีนั้น ในคำว่าความคร่ำครวญและความตระหนี่ไม่ติดอยู่ในมุนีนั้น เหมือนหยาดน้ำไม่ติดอยู่บนใบบัว ฉะนั้น ได้แก่บุคคลผู้เป็นพระอรหันตขีณาสพ คำว่าความคร่ำครวญได้แก่ ความบ่นเพ้อ ความคร่ำครวญ กิริยาที่บ่นเพ้อ กิริยาที่คร่ำครวญ ภาวะที่บ่นเพ้อ ภาวะที่คร่ำครวญ การพูดพร่ำ การพูดเพ้อ การพูดเพ้อเจ้อ ความพร่ำเพ้อ กิริยาที่พร่ำเพ้อ ภาวะที่พร่ำเพ้อ ของผู้ถูกความเสียหายของญาติกระทบบ้าง ถูกความเสียหายแห่งโภคทรัพย์กระทบบ้าง ถูกความเสียหายของโรคกระทบบ้าง ถูกศีลวิบัติกระทบบ้าง ถูกทิฏฐิวิบัติกระทบบ้าง ประจวบกับความเสียหายอื่นนอกจากที่กล่าวแล้วบ้าง ถูกเหตุแห่งทุกข์อื่นนอกจากที่กล่าวแล้วกระทบบ้าง คำว่าความตระหนี่ได้แก่มัจฉริยะ5อย่าง คือ 1. อาวาสมัจฉริยะ 2. กุลมัจฉริยะ 3. ลาภมัจฉริยะ 4. วรรณมัจฉริยะ 5. ธรรมมัจฉริยะ คือความตระหนี่กิริยาที่ตระหนี่ ภาวะที่ตระหนี่ ความเห็นแก่ได้ ความถี่เหนียว ความที่จิตเจ็บร้อน ในการให้ ความที่จิตหวงแหนเห็นปานนี้ นี้ตรัสเรียกว่าความตระหนี่ อีกในหนึ่ง ความตระหนี่ขันธ์ก็ดี ความตระหนี่ธาตุก็ดี ความตระหนี่อายตนะก็ดี ความมุ่งแต่จะได้ก็ดี นี้ตรัสเรียกว่าความตระหนี่ คำว่าไม่ติดอยู่ เหมือนหยาดน้ำไม่ติดอยู่บนใบบัวฉะนั้น อธิบายว่า ใบของบัวตรัสเรียกว่าใบบัว น้ำตรัสเรียกว่าหยาดน้ำ ความคร่ำครวญและความตระหนี่ไม่ติด คือไม่ติดแน่น ไม่ติดพัน ได้แก่เป็นสภาพไม่ติดแล้ว ไม่ติดแน่นแล้ว ไม่ติดพันแล้วในบุคคลผู้เป็นพระอรหันตขีณาสพนั้น เหมือนหยาดน้ำไม่ติดคือไม่ติดแน่น ไม่ติดพัน ได้แก่เป็นของไม่ติดแล้ว เป็นของไม่ติดแน่นแล้ว เป็นของไม่ติดพันแล้วบนใบบัวฉะนั้น อันหนึ่งบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์นั้น ไม่ติดคือไม่ติดแน่น ไม่ติดพัน ได้แก่เป็นผู้ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแน่นแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ออกแล้วสลัดออกแล้ว หลุดพ้นแล้วไม่เกี่ยวข้องแล้วกับกิเลสเหล่านั้น มีใจเป็น อิสระอยู่ รวมความว่า ความคร่ำครวญและความตระหนี่ไม่ติดอยู่ในมุนีนั้น เหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนใบบัว ฉะนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า มุนีไม่อาศัยในสิ่งทั้งปวง ไม่ทำสัตว์สังขารไหนให้เป็นที่รัก และไม่ทำสัตว์สังขารไหนไม่ให้เป็นที่รัก ความคร่ำครวญและความตระหนี่ไม่ติดอยู่ในมุนีนั้น เหมือนหยาดน้ำไม่ติดอยู่ในใบบัวฉะนั้น 47 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มุนีไม่ติดในรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน และอารมณ์ที่รับรู้ เหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนใบบัว เหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนดอกบัวฉะนั้น คำว่าเหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนใบบัว อธิบายว่า เม็ดน้ำ ตรัสเรียกว่าหยาดน้ำ ใบบัวตรัสเรียกว่าใบบัว เปรียบเหมือนหยาดน้ำไม่ติด คือไม่ติดแน่นไม่ติดพันได้แก่ เป็นของไม่ติดแล้ว ไม่ติดแน่นแล้ว ไม่ติดพันแล้ว บนใบบัวฉะนั้น รวมความว่าเหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนใบบัว คำว่าเหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนดอกบัว ฉะนั้น อธิบายว่า ดอกของบัวตรัสเรียกว่าดอกบัว น้ำตรัสเรียกว่าหยาดน้ำ เปรียบเหมือนหยาดน้ำไม่ติด คือไม่ติดแน่นไม่ติดพันได้แก่ เป็นของไม่ติดแล้ว ไม่ติดแน่นแล้ว ไม่ติดพันแล้วบนดอกบัว ฉะนั้น รวมความว่าเหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนดอกบัว ฉะนั้น คำว่าเหมือนฉะนั้น ในคำว่ามุนีไม่ติดพันในรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน อารมณ์ที่รับรู้เหมือนฉะนั้น เป็นคำอุปมาทำอุปมาให้สมบูรณ์ คำว่ามุนี อธิบายว่าญาณ ท่านเรียกว่า โมนะ คือความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ผู้ก้าวล่วงกิเลสเครื่องข้องและตัณหาดุจตาข่ายได้แล้ว ชื่อว่ามุนี คำว่าความติดได้แก่ ความติดสองอย่าง คือ 1. ความติดด้วยอำนาจตัณหา 2. ความติดด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความติดด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความติดด้วยอำนาจทิฏฐิ มุนีละความติดด้วยอำนาจตัณหาได้แล้ว สลัดทิ้งความติดด้วยอำนาจทิฏฐิได้แล้ว ไม่ติดในรูปที่เห็น ไม่ติดในเสียงที่ได้ยิน ไม่ติดในอารมณ์ที่รับรู้ ไม่ติดในธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้งแล้ว คือไม่ติดแน่น ไม่ติดพัน ได้แก่เป็นผู้ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแน่นแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ออกแล้วสลัดออกแล้ว หลุดพ้นแล้ว ไม่เกี่ยวข้องแล้ว มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ รวมความว่ามุนีไม่ติดพันในรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน และอารมณ์ที่รับรู้เหมือนกัน ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า มุนีไม่ติดพันในรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน และอารมณ์ที่รับรู้ เหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนใบบัว เหมือนหยาดน้ำไม่ติดบนดอกบัว ฉะนั้น 48 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระอรหันต์ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่สำคัญหมายรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยินและอารมณ์ที่รับรู้ พระอรหันต์นั้นไม่ต้องการความหมดจดด้วยมรรคอื่น ย่อมไม่กำหนัด ย่อมไม่ต้องคลายกำหนัด คำว่าผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ในคำว่าพระอรหันต์ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่สำคัญหมายรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยินและอารมณ์ที่รับรู้ อธิบายว่า ปัญญาตรัสเรียกว่าเครื่องกำจัด คือความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ความไม่หลงงมงาย ความเลือกเฟ้นธรรม สัมมาทิฏฐิ เพราะเหตุไรปัญญาจึงตรัสเรียกว่า เครื่องกำจัด เพราะปัญญานั้นเป็นเครื่องกำจัดชำระ ล้าง ซักฟอกกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ราคะโทสะโมหะโกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสา มัจฉริยะ มายา สาเถยะ ธัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ ธรรมะ ปมาทะ กิเลสทุกชนิด ทุจริตทุกทาง ความกระวนกระวายทุกอย่าง ความเร่าร้อนทุกสถาน ความเดือดร้อนทุกประการ เป็นเครื่องกำจัด ชำระ ล้าง และซักฟอก อกุศลาภิสังขาร ทุกประเภท เพราะเหตุนั้นปัญญาจึงตรัสเรียกว่าเครื่องกำจัด อีกนัยหนึ่ง สัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องกำจัด ชำระ ล้าง และซักฟอกมิจฉาทิฏฐิได้ สังกัปปะเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาสังกัปปะได้ สัมมาวาจาเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาวาจาได้ สัมมากัมมันตะเป็นเครื่องกำจัดมิจฉากัมมันตะได้ สัมมาอาชีวะเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาอาชีวะได้ สัมมาวายามะเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาวายามะได้ สัมมาสติเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาสติได้ สัมมาสมาธิเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาสมาธิได้ สัมมาญาณเป็นเครื่องกำจัดมิจฉาญาณได้ สัมมาวิมุตติเป็นเครื่องกำจัดชำระล้าง และฟอกมิจฉาวิมุตติได้ อีกนัยหนึ่ง อริยมรรคมีองค์8เป็นเครื่องกำจัด ชำระล้าง และซักฟอกกิเลสทุกชนิด ทุจริตทุกทาง ความกระวนกระวายทุกอย่าง ความเร่าร้อนทุกสถาน ความเดือดร้อนทุกประการ อกุศลาภิสังขารทุกประเภท พระอรหันต์ประกอบ ประกอบพร้อมดำเนินไป ดำเนินไปพร้อม เป็นไป เป็นไปพร้อม เพียบพร้อมด้วยธรรมเป็นเครื่องกำจัดเหล่านี้ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงชื่อว่าผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด พระอรหันต์นั้นเป็นผู้กำจัดความกำหนัดได้แล้ว กำจัดบาปได้แล้ว กำจัดกิเลสได้แล้ว กำจัดความเร่าร้อนได้แล้ว รวมความว่าผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด คำว่าพระอรหันต์ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่สำคัญหมายรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินและอารมณ์ที่รับรู้ อธิบายว่า พระอรหันต์ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่สำคัญหมายรูปที่เห็น ไม่สำคัญหมายในรูปที่เห็น ไม่สำคัญหมายโดยรูปที่เห็น คือไม่สำคัญหมายเราเห็นรูปแล้ว ไม่สำคัญหมายเสียงที่ได้ยิน ไม่สำคัญหมายในเสียงที่ได้ยิน ไม่สำคัญหมายโดยเสียงที่ได้ยิน คือไม่สำคัญหมาย เราได้ยินเสียงแล้ว ไม่สำคัญหมายอารมณ์ที่รับรู้ ไม่สำคัญหมายในอารมณ์ที่รับรู้ ไม่สำคัญหมายโดยอารมณ์ที่รับรู้ คือไม่สำคัญหมายว่า เรารับรู้อารมณ์แล้ว ไม่สำคัญหมายอารมณ์ที่รู้แจ้ง ไม่สำคัญหมายในธรรมารมณ์ที่รู้แจ้ง ไม่สำคัญหมายธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งคือ ไม่สำคัญหมายว่า เรารู้แจ้งธรรมารมณ์แล้ว สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนสำคัญหมายกันว่าเรามีอยู่ เรานี้มีอยู่ เราจักมี เราจักไม่มี เราจะเป็นผู้ มีรูป เราจักเป็นผู้ไม่มีรูป เราจักเป็นผู้ไม่มีสัญญา เราจักเป็นผู้มีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ภิกษุทั้งหลายความสำคัญหมายเป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นอุปัทวะ ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแลพวกเธอพึงศึกษาธรรมวินัยอย่างนี้ว่า พวกเราจักมีจิตไม่สำคัญหมายอยู่ รวมความว่า พระอรหันต์ ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่สำคัญหมายรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน และอารมณ์ที่รับรู้ คำว่าพระอรหันต์นั้นไม่ต้องการความหมดจดด้วยมรรคอื่นอธิบายว่า พระอรหันต์ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่ต้องการคือ ย่อมไม่ยินดีไม่ปรารถนาไม่มุ่งหมาย ไม่มุ่งหวังความหมดจดคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไป ความพ้นไป ความหลุดพ้นด้วยมรรคอื่นคือด้วยมรรคที่ไม่หมดจดปฏิปทาที่ผิด ทางที่ไม่นำออกจากทุกข์นอกจากสติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์ และอริยมรรคมีองค์8รวมความว่าพระอรหันต์นั้นไม่ต้องการความหมดจดด้วยมรรคอื่น คำว่าพระอรหันต์นั้นย่อมไม่กำหนัดย่อมไม่ต้องคลายกำหนัดอธิบายว่า พาลปุถุชนทั้งปวงย่อมกำหนัด พระเสขะเจ็ดจำพวกรวมทั้งกัลยาณปุถุชนย่อมคลายกำหนัด พระอรหันต์ย่อมไม่กำหนัด ย่อมไม่คลายกำหนัด พระอรหันต์นั้นคลายกำหนัดแล้วเพราะเป็นผู้ปราศจากราคะ เหตุสิ้นราคะเพราะเป็นผู้ปราศจากโทสะ เหตุสิ้นโทสะเพราะเป็นผู้ปราศจากโมหะเหตุสิ้นโมหะ ท่านอยู่ในอริยวาสธรรมแล้วประพฤติจรณธรรมแล้ว พระอรหันต์ไม่มีการเวียนเกิดเวียนแก่ เวียนตาย และภพใหม่ก็ไม่มีอีกรวมความว่าพระอรหันต์นั้นย่อมไม่กำหนัด ย่อมไม่ต้องคลายกำหนัดด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พระอรหันต์ผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ย่อมไม่สำคัญหมายรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยินและอารมณ์ที่รับรู้ พระอรหันต์นั้นไม่ต้องการความหมดจดด้วยมรรคอื่นย่อมไม่กำหนัดย่อมไม่ต้องคลายกำหนัด ชราสุตตานิเทศที่6จบ